หลักธรรมาภิบาล คุณธรรม จริยธรรม ของผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา
จิตใจและความประพฤติที่สะอาดและมีระเบียบเป็นรากฐานสำคัญของชีวิต ทั้งจิตใจทั้งความประพฤติ ดังนั้นใช่จะเกิดขึ้นเองได้ หากแต่จำเป็นต้องฝึกหัดอบรม และสนับสนุนส่งเสริมกันอย่างจริงจังสม่ำเสมอ นับตั้งแต่บุคคลเกิด ดังที่มนุษย์ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด ได้เฝ้าพยายามกระทำสืบต่อกันมาทุกยุคทุกสมัย ทั้งนี้เพื่อให้สามารถรักษาตัวและมีความสุข ความสำเร็จในการครองชีวิต ทั้งให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยความผาสุกสงบ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หลักธรรมาภิบาลหมายถึง การดำเนินการที่ดีในการจัดการองค์การอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ภายใต้การดำเนินงานด้วยความโปร่งใส มีความรับผิดชอบ สามารถตรวจสอบได้เพื่อมุ่งประโยชน์สุขให้เกิดกับประชาชน อีกทั้งเป็นการมุ่งจัดสรรทรัพยากรขององค์การอย่างคุ้มค่า และเป็นระบบตามกฎหมาย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีความเสมอภาค มีความเป็นธรรมแก่ประชาชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานก่อให้เกิดการตอบสนองต่อความต้องการของส่วนรวม มีการกระจายอำนาจ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้งานบรรลุตามเป้าหมาย ถ้าหากพูดถึงความสำคัญของหลักธรรมาภิบาล หลักธรรมาภิบาลเป็นแนวปฏิบัติในการจัดระเบียบของสังคม ที่มีความสำคัญครอบคลุมทุกภาคส่วน เป็นทั้งกฎเกณฑ์ในการบริหารที่มีความเป็นธรรม ประชาชนทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะว่าบุคคลในภาครัฐตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อประโยชน์ของส่วนรวมมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ หลักธรรมาภิบาลยังช่วยกระตุ้นให้กระบวนการประชาธิปไตยเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ระบบการบริหารงานของภาครัฐก็มีความยุติธรรมมากขึ้น และทุกคนสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล เพื่อส่งผลให้องค์กรบรรลุผลตามเป้าหมาย
องค์ประกอบสำคัญของหลักธรรมาภิบาลมีทั้งหมด 6 หลักการ 1. หลักนิติธรรม ได้แก่ การตรากฎหมาย ข้อบังคับต่างๆ ที่ถูกต้องเป็นธรรม และเป็นที่ยอมรับของสังคมและภาคประชาชน 2. หลักคุณธรรม ได้แก่ การยึดมั่นในความถูกต้องดีงาม 3. หลักความโปร่งใส ได้แก่ การสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันของคนในสังคม 4. หลักการมีส่วนร่วม หมายถึงการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมรับรู้และเสนอข้อความเห็น 5. หลักความรับผิดชอบ ได้แก่ การตระหนักในสิทธิหน้าที่ ความสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคม การใส่ใจปัญหาสาธารณะของบ้านเมือง และ 6. หลักความคุ้มค่า ได้แก่ การบริหารจัดการและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม หลักธรรมาภิบาลในการบริหารสถานศึกษา หลักธรรมาภิบาลเป็นหลักการที่สำคัญของทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคประชาชน เนื่องจากหลักธรรมาภิบาลเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติต่อกัน เป็นแนวทางในการจัดระเบียบ เพื่อให้ทุกส่วนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ซึ่งมีประโยชน์ดังนี้ 1. ประโยชน์ต่อองค์กร 2. ประโยชน์ต่อประชาชนและผู้รับบริการ และ 3. ประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ หากองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน นำหลักธรรมาภิบาลมาปรับใช้ในการบริหารจัดการ จะส่งผลให้องค์กรนั้นมีการทำงานที่เป็นระบบ มีการบริหารจัดการที่ดี สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
การสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา
วิสัยทัศน์เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมในการเป็นผู้บริหารและนำไปใช้ในการบริหารงานของโรงเรียนบ้านป่ารวก ในทัศนะของดิฉันก็คือ ใช้คุณธรรม 3 ประการก็คือ 1. การครองตน ครองคน ครองงาน การครองตนก็คือมีความอดทนอดกลั้นในการละเว้นความชั่วนะคะ การทุจริต เสียสละประโยชน์ส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อผลตอบแทนของแผ่นดินเกิดของเราในตอนนี้ ต่อมาการครองคนก็คือใช้หลักทศพิธราชธรรม 10 ประการ โดยยึดมั่นเสมอว่าปฏิบัติงานมาเป็นการรักษาศีล 5 นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้แล้วก็ไม่ยากนะคะ ต่อมาก็เรื่องของการครองงาน ครองงานก็จะใช้หลักคุณธรรมของอิทธิบาท 4 ในการดำเนินงานในโรงเรียนก็คือจะมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ตั้งแต่การรู้จักรักใคร่ยินดีกับเพื่อนร่วมงานในการใช้ความเพียรพยายามในการทำงานร่วมกัน การคิดไตร่ตรองโดยยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง โดยยึดมั่นตามระเบียบของทางราชการและความถูกต้องเป็นหลักในการบริหารงานในครั้งนี้ค่ะ
ผู้บริหาร ต้องเป็นผู้ที่ มุ่งมั่นเต็มที่ ในการที่จะ พัฒนา คุณธรรมจริยธรรม ให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ทั้งคุณธรรมจริยธรรมสำหรับตัวผู้บริหารเอง และการ ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ให้เกิดขึ้นกับบุคคลในองค์กรทั้งคุณครูและนักเรียน บริหารพึงมีและผม ก็ได้ยึดหลักในการบริหารก็ใช้หลักสัปปุริสธรรม7ครับงานอื่นๆเขา ทำไม่เป็นเลยเราไม่ได้มอบหมายก็ไม่ใช่ซึ่งทุกคนจริงๆก็ควรจะต้องได้เรียนรู้หลายๆงานนะครับแต่โดยคุณภาพสูงสุด ของ การบริหารก็ควรจะต้อง เลือกคนวางคนจัดคนให้ถูกต้อง กับงานนะครับ นี่ก็เป็น หลักธรรม ที่กระผมเอง ได้พยายามที่จะยึดแล้วก็นำมาใช้ในการ บริหารจัดการในสถานศึกษานะครับ อันนี้เป็นส่วนเรื่องของคุณธรรมแต่ในเชิงอื่นๆในเชิงของคุณภาพด้านอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ ตาม หลักการและวิธีการการบริหารที่ดี ตรงส่วนนี้กระผมนำเสนอเพียงในส่วนของเรื่องของคุณธรรมที่ผู้บริหารนะครับน่าจะ มียึดไว้ในการ บริหารครับ
คุณธรรม จริยธรรมของผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้อำนวยการการศึกษาตามพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณธรรมหมายถึงคุณงามความดีที่เป็นธรรมชาติ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม จริยธรรมหมายถึงธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ จรรยาบรรณหมายถึงประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบอาชีพการงานแต่ละอย่างกำหนดขึ้น เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณชื่อเสียงและฐานะของสมาชิก คุณธรรมของผู้บริหารการศึกษาที่จำเป็นจะต้องมีคือ คุณธรรมในการครองตน ครองคนและครองงาน จริยธรรมที่ผู้บริหารการศึกษาพึงมีในการบริหารงานคือ 1. สัปปปุริสธรรม 7 ธรรมของคนเป็นคนดีสมบูรณ์ 7 อย่าง 2. อิทธิบาท ธรรมแห่งความสำเร็จ 4 ประการ 3. พรหมวิหาร ธรรมประจำใจ 4. สังคหวัตถุ ธรรมเป็นหลักการสงเคราะห์ 5. ฆราวาสธรรม ธรรมสำหรับผู้ครองเรือน 6. ทศพิธราชธรรม ธรรมสำหรับผู้บริหาร 10 ประการ การเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่ดีและประสบความสำเร็จได้นั้น นอกจากจะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการบริหารสถานศึกษาแล้ว ยังต้องเป็นผู้ที่รู้จักการบริหารงานอย่างมีคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณ โดยการใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งถือเป็นหลักธรรมที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา เกิดการพัฒนาตนเอง ไปสู่การเป็นผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ
พฤติกรรมที่พึงประสงค์ พฤติกรรมที่พึงประสงค์อันแรก ชื่อพฤติกรรม หมั่นศึกษาค้นคว้า ความริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ บรรยายพฤติกรรม นายก.มีสุข เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมชื่อดังประจำจังหวัดพิจิตร นายก.มีสุข มีพฤติกรรมชอบติดตามข่าวสาร และเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง เพื่อให้รู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก บริบทสังคม และชอบศึกษาเทคโนโลยีและความรู้ทางการศึกษาใหม่ๆ เมื่อเกิดสถานการณ์โควิด จำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นายก.มีสุข จึงนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประชุมร่วมกับครู สั่งงานครูผ่านระบบออนไลน์ และนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช้ในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนผ่านทางออนไลน์ ช่วยส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งความรู้ใหม่ๆ และในด้านของการใช้เทคโนโลยี เพื่อประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนนักเรียน ปัจจัยสาเหตุที่ทำให้ผู้บริหารมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ 1. ผู้บริหารมีความเชื่อว่าความรู้ใหม่ๆมีมาไม่สิ้นสุด เขาจึงมีความคิดที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ และศึกษาเทคโนโลยีอยู่เสมอ 2. เมื่อเกิดสถานการณ์เข้ามา เช่นสถานการณ์โควิด ทำให้ผู้บริหารและครูมีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ผู้บริหารและคณะครูต้องหาความรู้ใหม่ๆ ด้านเทคโนโลยี เพื่อให้สามารถเข้าถึงและนำมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนได้ พฤติกรรมที่ 2 คือให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในทางวิชาการหรือวิชาชีพแก่ชุมชน บรรยายพฤติกรรม นายก.มีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมเดิมของจังหวัดพิจิตร เป็นผู้มีบุคลิกชอบเข้าหาสังคม พูดคุยกับชุมชนเป็นประจำหลังเลิกเรียน ทางชุมชนมีแผนที่จะจัดงานลอยกระทงขึ้นที่วัด ซึ่งเป็นวัดในเครือข่ายของทางโรงเรียน นายก.มีสุขและคณะครู จึงเข้าไปช่วยงานลอยกระทงร่วมกับทางวัด เข้าไปช่วยจัดสถานที่ และช่วยให้คณะครูขายตั๋วช่วยงานวัด และตัวนายก.มีสุขเอง ก็ช่วยทางวัดประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครองนักเรียน เชิญชวนให้มาร่วมงานลอยกระทง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย ปัจจัยสาเหตุที่ทำให้ผู้บริหารมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ 1. ผู้บริหารเป็นคนมีบุคลิกชอบช่วยเหลือสังคม ชอบเข้าหาสังคม 2. ผู้บริหารให้ใจกับชุมชน เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนก่อนเสมอ และเมื่อเวลามีกิจกรรมของทางโรงเรียน ชุมชนก็จะเข้ามาช่วยเหลือกับทางโรงเรียนด้วย
ต่อไปนะคะจะเป็นพฤติกรรมการเสพสุรานะคะ นายทอเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู และใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีพฤติกรรมดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในบริเวณโรงเรียนอันเป็นสถานที่ราชการและสถานศึกษา ซึ่งปรากฏมีภาพและคลิปวิดีโอ ในขณะกำลังถือและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งมีพฤติกรรมพูดจาหยาบคายกับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นประจำ สาเหตุและแรงจูงใจนะคะ น่าจะมาจากปัญหาในครอบครัวนะคะ อย่างเช่น การทะเลาะกับภรรยา การทะเลาะกับลูก หรือบิดามารดาป่วยนะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาภาระงานรุมเร้า ครูอาจจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง งานในโรงเรียนอาจจะไม่เป็นระบบ หรือครูในโรงเรียนอาจจะทะเลาะกัน นี่ก็ทำให้เป็นปัญหาภาระงานด้วยเช่นกันนะคะสำหรับพฤติกรรมเดิมที่ทำเป็นประจำจนเกิดความเคยชินนะคะ อย่างเช่น เป็นสาเหตุนี้ก็คืออาจจะมาจากสังสรรค์บ่อยนะคะ กับผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ หรืออาจจะเป็นโรคติดสุราเรื้อรังนั่นเองนะคะค่ะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะจะเกิดจากภาวะเครียดสะสม อาจจะมาจากไม่ได้รับเงินเดือนตามที่คาดหวังติดต่อกัน2ครั้ง หรือเกิดจากผู้บังคับบัญชาตำหนิ และสุดท้ายอาจจะเกิดจากชุมชนต่อต้านนั่นเองนะคะ สำหรับแนวทางการแก้ไขนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะคะ คือ 1. แจ้งให้ผู้ทรงคุณวุฒิหรือคณะกรรมการสถานศึกษาตักเตือน 2. มีการติดป้ายรณรงค์ห้ามดื่มสุราในสถานศึกษา และ 3. ตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดวินัย สำหรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศต่อนักเรียนหญิง ขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น นายสอเป็นผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู และใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ โดยกระทำอนาจารต่อนักเรียนหญิง อายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งเป็นศิษย์อยู่ในความดูแลจำนวน 3 คนดังนี้ นักเรียนหญิงคนที่ 1 ขณะที่เรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั้นได้ไปฝึกซ้อมเต้นแอโรบิกกับภรรยาของนายสอที่บ้าน และถูกนายสอกระชากตัวให้ไปนั่งบนตักพร้อมกับหอมแก้มและจูบปาก ซึ่งนักเรียนหญิงไม่สามารถขัดขืนได้ เนื่องจากสู้แรงไม่ไหว นักเรียนหญิงคนที่สองขณะที่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ไปโชว์เต้นแอโรบิกที่โรงเรียนอื่น เมื่อเต้นเสร็จแล้วได้ลงมาจากเวทีและรับประทานอาหารบริเวณข้างเวที ต่อมาได้ไปเก็บขยะ ขณะที่กำลังเก็บขยะอยู่นั้น นายสอเดินเข้ามาด้านหลัง และได้เอามือจับก้น ซึ่งนักเรียนหญิงหันหลังกลับไปมองนายสอ แต่นายสอกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนักเรียนหญิงคนที่ 3 ขณะที่เรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ไปฝึกซ้อมเต้นแอโรบิกที่บ้านของนายสอ จากนั้นนายสอได้เรียกให้เข้าไปพบที่ห้องทำงาน โดยอยู่กับนักเรียนเพียงลำพัง2คน นายสอได้จับก้น จับท้อง และชวนให้นักเรียนหญิงมานอนที่บ้าน ค่ะสำหรับสาเหตุและแรงจูงใจของพฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศต่อนักเรียนหญิงนะคะ อาจเกิดมาจากภูมิหลังของครอบครัวนะคะ การได้รับการเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลย หรือเกิดจากความรุนแรงจากบิดามารดานะคะ และปัญหาด้านความรักนะคะ เกิดจากภรรยานอกใจทำให้มีอารมณ์เก็บกด ชอบใช้ความรุนแรงกับภรรยา หรือโกรธแค้นผู้หญิง หรือมีปมฝังใจนั่นเองนะคะ หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุสารเสพติด ซึ่งผู้ก่อเหตุบางรายเนี่ยไม่สามารถควบคุมตนเองได้นะคะ หรืออาจจะเกิดมาจากสาเหตุของการแต่งกายของนักเรียนที่ไม่มิดชิดนะคะ หรือนักเรียนยั่วยุนั่นเองนะคะ หรืออาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมผู้อื่นนะคะ หรือสิ่งแวดล้อมอื่นเนี่ยเอื้ออำนวยนะคะ และแนวทางการแก้ไขนะคะ ให้มีการทบทวนกฎระเบียบของโรงเรียน ค่ะสำหรับบทกำหนดโทษนะคะ ของพฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ของนักเรียนหญิงนะคะ เป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณต่อตนเองตามข้อที่ 7 จรรยาบรรณต่อวิชาชีพตามข้อที่ 8 และจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการตามข้อที่ 12 นะคะ แห่งข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ พุทธศักราช 2556 โดยมีคำวินิจฉัยของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ มีคำวินิจฉัยชี้ขาดให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทุกประเภท ตามมาตรา 54 วงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2546 ค่ะ
ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา ทุกคนควรนำหลักธรรมาภิบาล คุณธรรม จริยธรรม มาเป็นหลักในการบริหารการศึกษา อันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเป็นผู้บริหารที่สมบูรณ์ ทำให้บุคลากร ผู้ร่วมงาน เกิดแรงจูงใจในการร่วมมือกัน เป็นการยอมรับ และเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา สามารถบริหารนำพาองค์กรให้พัฒนาก้าวหน้าข้างหน้าด้วยสถาพร มั่นคง อย่างมีประสิทธิผล และมีประสิทธิภาพ